โอ้ยของซะเนาะ โดนนะครับพี่น้อง จวด ตำบักแตงใส่ใบบักขามอ่อนครับพี่น้องที่ อุ้ยคักละบาดนี่ สองอย่างนี่เป็นได้แซ่บอยู่เด้นี่ สวัสดีครับพี่น้องผม ครัวปลาแดกแลงนี่ก็พาพี่น้องมาจอบเบิ้งปลาโดคือเก่าแล้วครับผม ก็มาอยู่หมายเก่าครับพี่น้องนี่หมายเขื่อนห้วยพุ่ง มื้อนี้บ่ได้เอาเลือดมานำ ฝนมันเพิ่งตก ฝนเพิ่งตกเบิ่งเช้าตกบักแห้งหนึ่ง ยามแลงๆผมก็เลยพามาลองนั่งจอบเบิ่ง อยู่หมายเก่านี่ล่ะ <laughs> นี่ก็สิมีเสียงน้ำโตนแหน่จักหน่อยนี่ฟังนี่น้ำไหลลงมาจากภูพุ่นล่ะ มาเดี๋ยวลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้อง เพื่อมีปลาเข้ามาเล่นตรงน้ำโตน มีปลาโดใส่ บ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้องเข้ามา ลองสัตว์เบิ่งเนาะ โอ้ยเอาบ่เนาะ มันบ่ปานใด น่าจะบ่ถึงโลซ้ำหรอก น่าจะประมาณ 4-5 ขีดนี่แหละ เดี๋ยวก่อนเนาะ ยังบ่ได้ยิงดอก เพื่อมีตัวใหญ่เข้ามาไป มันคือขึ้น ลอยอยู่ท่าท้ายคักแท้ <laughs> ยังก่อนดีกว่า รอซ้อมมึงอีกสักพักก่อนครับพี่น้อง เพราะว่าเราก็ขึ้นห่านมา เห็นตัวประมาณนั่นแหละ บ่ใหญ่ปานใด คือมันหลอกตาบ่ฮึ ยังอยู่อยู่เด้ มันสิขึ้นมาจิบน้ำอีกแล้ว มันกันนะ ลีลาแท้ โอ้ยของซะเนาะ โดนนะครับพี่น้อง ของซะเนาะ อย่าของทั่ว อย่าของทั่ว ลงมาลงมา อย่าของอย่าของอย่าของลงมาลงมา เดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้เบิ่ง บ่ปานใดดอกใส่ก็ได้ อย่างที่บอกกันแหละน่าจะประมาณ 3-4 ขีด เจ้าบอกว่าบ่ให้ยิงปลาน้อยแต่ว่าผมซัดแล้ว <laughs> เจ้าปลาใหญ่อย่าเอาปลาน้อยเด้อมันซั่น ผมซัดก่อนแล้ว สิล่ะ เอาไว้ก่อนล่ะ ก็บ่ได้หยัง เทียบปลาใหญ่บ่เข้าเนาะ นี่ครับพี่น้อง เข้าจุดดีอยู่ ประมาณ 4 ขีด 3 ขีด 4 ขีด <laughs> โอ้ เข้าจุดปั๊บเลย ผาสร้างนู่นนี่บ่ธรรมดาเด้อ ล่างนี่ โอ้ แม่นแม่นแม่น ยอมรับเลย ตรงใดตรงนั้นเลย ปุ๊ดเลย ไป เดี๋ยวซ้อมมึงอีกจักคราวครับพี่น้อง ซ้อมมึงว่าสิมีบักใหญ่เข้ามาบ่ <laughs> เอาไว้นึงก่อน ตอนแรกก็ว่าสิบ่ยิงแหละครับพี่น้อง แต่ว่ามันแบบว่าขึ้นบ่ไปไสเนาะ องลงองลงอยู่ ขึ้นจิกแล้วจิกอีก จิบน้ำสองสามรอบเนาะ ก็เลยอดบ่ได้ <laughs> นะ เดี๋ยวซ้อมมึงอีกคราวครับพี่น้อง หลังจากที่ซัดไปแล้วว่าสิมีตัวใส่บักใส่โลเขาว่าบ่ เงียบเลยครับพี่น้อง ซัดไปตัวเดียวแล้วเงียบเลย ผมว่ามันสิถืกกินกันเด้เนาะ มันเป็นทรงใด คือเป็นนำบ่ได้เอาเลือดมันมาล่อบ่ <laughs> แต่อย่างน้อยก็มีหนึ่งแต้มครับพี่น้อง มีหนึ่งแต้มไปอ้างแม่บ้านก่อน เพราะว่าเพิ่นยังบ่เชื่ออยู่ว่ามันมีปลา อย่างน้อยก็บ่ฟาวแล้วมื้อนี้ ไปครับพี่น้อง บ่ค่อยหมาน บ่ค่อยหมานมื้อนี้ แล้วพอดีครับพี่น้อง ปลาโดราดพริก กับตำบักแตง เอาบ่กินนำบ่
บ่ ยังบ่หิว
เอา กินผู้เดียวแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้หิวก็กินผู้เดียว ผมหิวแล้วเด้นี่ จวด ตำบักแตงใส่ใบบักขามอ่อนครับพี่น้อง ที่ อุ้ย คักละบาดนี่ สองอย่างนี่ เป็นตาแซ่บอยู่เด้นี่ ซิมเบิ่งก่อนเด้อ แต่เก่าแซ่บๆ เด้นี่ แซ่บอีหลี แซ่บอีหลี ฝีมือบ่ตกอีหลี <laughs> มา มา มาครับพี่น้อง มานี่ กินผู้เดียวแล้วมื้อนี้ ปลาโดราดพริก เฮ็ดกินแบบนี้ ผมการันตีเลยว่าแซ่บครับพี่น้อง สำหรับปลาโดนี่ ปลาโดราดพริก สุดยอด สุดยอดเมนู แซ่บสุดๆ ติดใจ เพิ่นเฮ็ดให้กินรอบนึงแล้วติดใจ เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปแก้มือใหม่ครับพี่น้อง ยังบ่สำเร็จอยู่ เด็ดเด็ดเด็ด หิวข้าวพร้อม <laughs> มื้อนี้ไปค่ำโพด ไปประมาณเกือบๆ บ่าย 3 แล้ว นั่งจอบแป๊บเดียว มืดเร็วๆ ยามนี่ ตะเว็นตกดินมันมืดโลด <laughs> มามามาครับพี่น้อง แซ่บนำกัน <laughs> ปลาโดราดพริก สุดยอดความอร่อย สุดยอด สุดยอด